สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ เป็นของชาวราศีกรกฎ แล้วก็ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎรับชมได้นะคะ เราไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ <laughs> นานมากๆนะ เนี่ยเพิ่งทำคอนเทนต์ของราศีสิงห์ไปจบไปนะ แล้วก็มาต่อที่กรกฎนะ จะบอกว่ายังรู้สึกเขินกล้องนะ เหมือนไม่เคยทำคอนเทนต์มาก่อนยังไงไม่รู้นะคะ เรามาดูกันจ้าทุกคน ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ในเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะก็มีการเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์ครั้งที่ 8 นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ ขั้นตอนการสมัครก็คือจองนะคะ คุณสามารถโอนจองอยู่ที่ 500 หรือ 1,000 บาทก็ได้นะคะ เพื่อจองเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็พอถึงวันใกล้เรียนค่อยๆจ่ายส่วนต่างนะคะเนาะใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ สมัคร 10 ท่านแรกนะคะ รับฟรีไปเลยในส่วนของไพ่1สำรับมูลค่า 499 บาทฟรีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง พลังงานไพ่นะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารออกมาเช่นไรบ้างนะคะ ขออนุญาตนะ มาเริ่มเข้าสู่การทำนายดวงกันเลยนะคะ1 เหรียญค่ะ ดีมากจ้ะ พลังงานของ Knight of Chalice นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ1ถ้วย ชาวราศีกรกฎกำลังจะมีข่าวดีในชีวิตนะคะ พลังงานของ Judgment ขึ้นมานะคะ The Sun มาเยอะมากไพ่ดีๆทั้งนั้น นะคะ King of Swords นะคะ พระราชาถือดาบ The Hermit ค่ะนะคะ8ไม้เท้า เป็นไพ่ Knave of Pentacles นะคะ แล้วก็สุดท้ายของคุณนะ เป็นพลังงานของไพ่ Temperance นะคะ มาขอดูไพ่ขยายความนะคะ ทุกคนไพ่เนี่ยสองสำรับนะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย เขาบอกว่าถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์ที่มันรุนแรงสะเทือนความรู้สึกของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการโดนลอบทำร้ายโดนดักทำร้ายโดนกลั่นแกล้งหรือว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มันรุนแรงนะคะกระทบกับความรู้สึกของคุณนะคะ เขาบอกว่า มันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของความโกรธของความเสียใจของความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องราวของการสะเทือนความรู้สึกเนี่ยคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมความจริงมันจะเปิดเผยออกมานะคะหรือว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้น ตัวชาวราศีกรกฎในช่วงเวลานี้นะคะค่อนข้างจะสันโดษนะคะแล้วก็ใจเย็นมากขึ้นด้วยนะด้วยเป็นพลังงานของ The Hermit หมายถึงคนที่ ปลีกวิเวกนะคะเป็นนักปราชญ์เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเองไม่ชอบความวุ่นวายตอนนี้เริ่มเป็นพลังงานของคนที่ขี้รำคาญไม่อยากฟังเพลงอะไรที่มันต่อเนื่องไม่อยากเข้าสู่สังคมไม่อยากเจอใครที่มันเป็นพลังงานของความเป็นความ toxic ด้านลบเนี่ยนะคะช่วงนี้ชาวราศีกรกฎไม่อยากรับเลยนะคะในความรู้สึกของคุณคุณกำลังให้โอกาสตัวเองของการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนงานนะคะการเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของบุคลิกภาพที่ จากเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่เปิดเผยนะคะพูดอะไรก็ไม่ได้คิดมากนะคะเพราะมองโลกในแง่ดีไม่ได้ระมัดระวังตัวค่อนข้างจะเปิดเผยมากมองโลกในแง่ดีแบบสุดๆน่ะพอตอนนี้คุณโตขึ้นคุณเข้าใจโลกมากขึ้นว่า มันไม่ได้สวยงามเหมือนที่เราจินตนาการเอาไว้นั่นแปลว่าชาวราศีกรกฎเริ่มคิดก่อนพูดเริ่มใจเย็นเริ่มเก็บความลับอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนคุณ เก็บอะไรหลายๆอย่างไว้ในใจได้นะคะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้นนะคะแล้วพลังงานรวมเนี่ยเขาบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณจะได้รับข่าวดี ข่าวดีทั้งในเรื่องของความรักข่าวดีทั้งในเรื่องการงานและรวมไปถึงในเรื่องของการเงินด้วยชีวิตของคุณจะปลอดภัยอะค่ะทุกคนชีวิตของคุณจะสงบแล้วนะคะจะมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานะคะ เรามาดูในส่วนของ พลังงานดวงการงานของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานหลายๆท่านเป็นสื่อสารมวลชนไหมเป็นงานที่คุณจะต้องออกสื่อพบปะเจอผู้คนนะคะเป็นงานที่อยู่กับสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะดวงของคุณมันเป็นดวงการมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการที่คุณทำแต่การมีชื่อเสียงคือมันพุ่งทะยานไปไวกว่าคนที่อยู่ก่อนหน้าคุณก็ได้คุณเป็นเหมือนดาวรุ่งนะคะดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะสำหรับในตัวตนของคุณอ่ะคุณเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงนะเวลาคุณทำงานอะไรสักอย่างคุณจะศึกษาข้อมูลนะคะได้เยอะมากๆนะแล้วเป็นคนที่แบบ ชอบอ่านหนังสือ ชอบขวนขวายหาความรู้มาประดับตัวเองนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะคุณอาจจะได้รับรางวัลนะรางวัลของการทำงานนะคะ ในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะหลายๆคนจะมีข่าวดีในเรื่องของทางการงานมีรางวัลจากการทำงานได้รับคำชมเชยหรือว่าถ้าสิ่งใดที่คุณอย่างที่บอกว่าพูดตอนต้นว่าคุณได้รับเรื่องราวที่มันสะเทือนความรู้สึกนั่นแปลว่าการถูกกลั่นแกล้งการโดนขัดขวางหรือเรื่องราวที่มันทำให้ชีวิตของคุณมันยากอะนะคะแล้วส่งผลทำให้คุณเครียดเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้มันไม่มีแล้วมันเป็นเรื่องของการชำระล้างการหลุดพ้นการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะรับข่าวดีจากเทพเทวดาที่เขาจะป่าวประกาศให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะได้รับชีวิตใหม่นะคะเพราะฉะนั้นการงานของคุณเดือนนี้ จะประสบความสำเร็จมากรุ่งโรจน์รุ่งเรืองหรือว่าการมีชื่อเสียงคุณจะพลิกฟื้นขึ้นมานะคะคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ บางคนจะได้บรรจุเป็นพนักงานประจำเป็นข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นบุคคลในเครื่องแบบได้รับในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมานะคะหรือว่าการลงทุนสิ่งต่างๆที่คุณอยากทำอ่ะมันคงถึงเวลาที่คุณจะได้ทำแล้วค่ะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทางที่ดีมากๆของชาวราศีกรกฎนะคะไม่มีอะไร มาขัดขวางคุณไม่มีอะไรทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะบอกว่าคุณจะได้รับความก้าวหน้าการปรับยศปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนนะคะเป็นบุคคลที่ถูกเลือกขอโทษค่ะถูกเลือกนะคะรายได้ของคุณจะเพิ่มพูนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นในเรื่องของข่าวดีอ่ะมันเห็นไหมไพ่สอดคล้องกันไปหมดเลยสองสำรับนะคะเด่นในเรื่องของการมีชื่อเสียงนะคะโดดเด่นในเรื่องของการมีชื่อเสียงการประสบความสำเร็จการที่คนแบบเห็นตัวตนของคุณมากขึ้นคุณจะเด่นในสายงานที่คุณถนัดนะคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณถนัดมากๆนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ คุณจะได้รับรางวัลนะคะเป็นความสำเร็จนะคะจาก พระพรหมก็ได้นะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปนั่นแหละค่ะจากฝีมือในการทำงานของคุณคุณจะได้รับหมดเลยนะคะเนาะมันเป็นเดือนของการเติบโตนะคะเติบโตอย่างมั่นคงนะคะข่าวดีเยอะมากชาวราศีกรกฎไม่มีอะไรให้ขยี้เลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือน เวรกรรมที่คุณมีอ่ะนะเอามาย้อนดู อดีตหน่อยเวรกรรมอุปสรรคปัญหา นะคะเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นยังไงเรื่องราวที่ผ่านมา มันน่าจะหมดไปแล้วนะมันหมดไปสักพักหนึ่งแล้วอะเพราะไพ่บอกมาเป็นเดอะซันหมดเลยเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะสอดคล้องไว้ด้วยกันหมดเลยเขาบอกว่าดวงของคุณเปิดแล้วต่อจากนี้มันจะเป็นความ การประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนระยะยาวนะคะเป็นข่าวดีค่ะนะคะหรือหลายๆคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานเนาะเปลี่ยนงานได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ไปเรียนไปทำงานกับสิ่งที่ตัวเองเรียนจบมามันตรงสาขามากยิ่งขึ้นหรือบางคนก็เป็นลักษณะของการเดินทางนะคะไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้มันเป็นเรื่องของการโยกย้ายแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาความสุขความภาคภูมิใจมาให้กับชาวราศีกรกฎนะคะดีมากเลยในเดือนนี้นะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของดวงการเงินกันนะคะการเงินของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะพลังงานไพ่อยากสื่อสารออกมาอย่างไรนะคะ ก็ขอดูย้อนดูวันวัน <laughs> วันที่หวานอยู่ของคุณไหมเป็นยังไงวันวานของคุณนะวันวานที่ผ่านมานะไม่ได้ดั่งใจเลยนะเบื่อมากกับชีวิตนะแบบ มันเหมือนคุณนั่งอยู่เฉยๆนะอยู่ในที่ของคุณคนนั้นคนนี้กลั่นแกล้งคุณหาเรื่องคุณหรือว่าการเงิน มันเข้ามามันไม่ค่อยเยอะนะคะเหมือนมีลูกค้ามาถามราคาคุณนะคะถามนู่นถามนี่แต่ไม่ซื้อหรือว่า คุณอยู่ในทำเลที่ดีมากแล้วคนก็เดินผ่านหน้าร้านคุณหมดเลยไม่ได้ซื้อของคุณเลยอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการเงินของคุณมันไม่โฟล์นะคะ พอเข้าสู่ในเดือนสิงหาคมนี้การเงินของชาวราศีกรกฎปังมากนะ คือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณเปิด โชคเข้าข้างคุณนะคะเป็น The Sun กับไพ่ Judgment ขึ้นมา โชคเข้าข้างคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับโบนัสนะถูกประเมินผลงานออกมาดีได้ไพ่1เหรียญ ถูกประเมินผลงานออกมาดีมากมีเกณฑ์จะได้รับโบนัสจากการทำงานได้ค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นเซลล์เป็นผู้แทนเป็นนักขายนะคะได้เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นหรือว่า ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรการเงินของคุณจะดีขึ้น ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่ามันจะในเรื่องของเงินเงินเข้ามาเป็นก้อนหาได้เป็นกอบเป็นกำนะคุณจะมีความสุขนะคะ จะมีความสุขกับรายได้ที่คุณได้รับหรือคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความหวังคุณดูแบบมีกำลังใจมากขึ้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานนะกำลังประทานพรให้กับคุณ กำลังให้มอบให้ยื่นให้กับคุณ หลังจากที่คุณฝ่าฟันชีวิตของคุณมานานมากต่อจากนี้คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วนะเพราะฉะนั้น นะคะภายใต้ความรุ่งเรืองก้าวหน้าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมานะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะทุกคนนะคะมันจะเข้ามาเยอะเยอะจนคุณงงเยอะจนคุณตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้วไงนะคะ มันถึงเวลาแล้ว เนี่ยจะมีการตกลงปรงใจบางคนไปกู้ธนาคารไหมไปทำเรื่องนะคะธุรกรรมทางการเงินไปกู้เงินก็จะได้รับการอนุมัติหรือจะมีคนมาเสนอทางการเงินหรือเงื่อนไขอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมีการเงินแอบแฝงอยู่ตรงนั้น เช่นแฟนนะตกลงกับคุณนะ ไม่ต้องไปทำงานเยอะได้ไหมอยากให้ทำงานบ้านอยากให้ดูแลตัวเองอยากให้ดูแลสุขภาพเขาอาจจะจ้างคุณก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะยื่นข้อเสนอแบบไม่อยากให้คุณทำงานเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้มันจะมีเงื่อนไขจากใครบางคน มาเสนอให้กับคุณแต่เป็นเรื่องที่ดีนะไม่ได้เป็นเงื่อนไขทางผิดกฎหมายเป็นเรื่องของการข้อบังคับอะไรไม่ใช่มันเป็นลักษณะของการแบบหาจุดตรงกลางระหว่างกันได้อะแล้วคนคนนี้หวังดีกับคุณอะแต่สิ่งที่ครูว่าเห็นคือมากับเสน่หา ความรัก มาเหมือนคุณอาจจะเจอถ้าคุณเป็นคนโสดคุณอาจจะเจอแฟนที่มีฐานะดีก็ได้นะคะหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วแฟนแบบ อยู่ๆก็รักคุณมากขึ้นแล้วก็แบบว่าหึงหวงอะเนาะไม่อยากให้คุณออกไปทำงานเจอใครแบบเสนอค่าเลี้ยงดูเสนอเงินให้อะไรประมาณนี้นะคะจะมีข้อตกลงอะนะคะ ก็บอกว่า ในส่วนของหนี้สิน อะไรต่างๆด้วยคุณจะได้รับเงินหลากหลายช่องทางมากๆหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบจะมีเงินไปแต่งเนื้อแต่งตัว <laughs> นะคะ ไปซื้อสกินแคร์ไปซื้อน้ำหอมนะคะไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะลุกขึ้นมาสดใสอะหลังจากที่คุณแบบเศร้ามากนะเพราะว่า เงินมันติดขัดอะใครจะยิ้มได้จริงไหมเงินมันติดขัดอะการใช้ชีวิตก็ไม่มีความสุขอะแต่เขาบอกว่าต่อจากเนี้ย เนี่ยคุณจะมีเงินแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะสดใสน่ารักนะคะซื้อน้ำหอมนะคะซื้อคอสเมติกเครื่องสำอางนะจะหลุดพ้นจากความน่าเบื่อ นะคะจะมีคนมาเสนอเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนแบบเหมือนคุณกำลังนั่งเบื่อเซ็งๆกับชีวิตกับคุณอยู่แล้วแบบมีใครสักคนหนึ่งทาบทามชวนไปทำงานร่วมกันนะคะหรือมีคนมาจีบคุณก็ได้นะคะแต่มีข้อเสนอที่ดีให้กับคุณเพราะเขารู้ว่าคุณกำลังวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนะคะคุณกำลังวิตกกังวลหนักมากคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองถึงทางตันแล้ว คนคนนี้เข้าหาคุณนะเขาบอกว่าคุณต้องกล้าหาญนะคุณอย่าไประแวงเขานะคุณอย่าไปกลัววิตกกังวลกับเขามากเกินไปเพราะเขาบอกว่าคนคนนี้มาแบบมาดีกับคุณมากๆนะคะ เขามาดีเขาหวังดีเขามีเงื่อนไขที่ดีกับคุณเขามาเพื่อช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นคุณตอบรับได้เลยถ้าจะมีใครมาเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องการเงินกับคุณนะคะ ดีมากจ้ะนะคะเป็นข่าวดีมาโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ดวงสุขภาพจ้ะนะคะทำนายดวงสุขภาพเป็นยังไง นะคะดูเดือนนี้สุขภาพแข็งแรงนะนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะคะ หลายๆคนก็อาจจะแบบนั่งสมาธินะคะ พอนั่งสมาธิแล้วอาจจะลดวิบากกรรมในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมได้ มันหลายคนเป็นเนี่ยโรคนี้หรือว่า ถ้าคุณป่วยเรื้อรังนะคะ คุณหายนะ เพราะเขาบอกว่า The Hermit เป็นพลังงานของแบบอาจารย์หมออาจารย์แพทย์มาดูแลคุณโดยตรงเลยนะคะ รวมไปถึงดวงสุขภาพของคุณก็เริ่มดีขึ้นนะคะ คุณแทบจะไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเลยนะคะเขาบอกว่าถ้ามีอยู่แล้ว ถ้าป่วยอยู่แล้ว มันก็ อาการมันจะบรรเทาทุเลาจะดีขึ้นมากๆนะคะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเตือนเช่นผิวพรรณที่มันแห้งอ่ะก็ต้องทาสกินแคร์แบบที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวพรรณหน่อยอะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้มีอะไรที่เตือนแบบเยอะแยะหนักๆนะคะ อุบัติเหตุก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ มาดูในเรื่องของดวงความรักของคนโสดชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสด ตั้งใจฟังนะ <laughs> นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณในเดือนนี้ คุณจะได้เจอคู่ครองของคุณที่พลัดพรากจากคุณมาตั้งแต่ภพชาติปางก่อน เป็นเนื้อคู่ที่เอาเกียรติยศชื่อเสียง เอาความสุข เอาความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างมามอบให้กับคุณ เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีกรกฎจะได้เจอคนที่รักที่มีแบบรักจริงหวังแต่ง ความรักมั่นคง ความรักที่มาพร้อมกับจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ คุณจะได้เจอคนที่สุขุมรอบคอบนะ คนที่สุขุมมาก ใจเย็นรอบคอบ การศึกษาดีนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ วุฒิภาวะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ อยู่ด้วยแล้วไม่ได้มีพิษภัยอะไรกับคุณเลย มาพร้อมกับข่าวดี นะคะ คนคนนี้อาจจะหยิบยื่นการช่วยเหลือทางการเงินให้กับคุณหยิบยื่นโอกาสทางการงาน หรือเอาความสุขสบายมาให้กับคุณนะคะ เพราะว่าคุณเจอคู่ครองที่เขาเป็นเนื้อคู่อุปถัมภ์คุณนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่แบบเขาจะดีกับคุณมากๆเลย เขาจะปกป้องคุณ เขาจะ เอาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหญ่มามอบให้กับพวกคุณนะคะ คนโสด เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องวิตกกังวลว่าอุ๊ยเราจะขึ้นคานไหม ดวงเราแบบว่าอายุปูนนี้แล้วน่ะมีคู่ไหมมีค่ะนะคะ เป็นการหากันจนเจอนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้เจอกันต่างคนก็ต่างอายุเยอะกันเหมือนกันนะ สาวๆก็30บวกอ่ะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ 30บวกเนาะหนุ่มๆก็40บวกขึ้นไปอะไรกว่าจะเจอคนที่รู้ใจแบบมันนานมาก แต่มันคุ้มค่าในการรอคอย เพราะว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเวลาที่ใช่และเหมาะสม เหมาะสมในที่นี้คือวุฒิภาวะของคุณพร้อมที่จะมีคู่นะคะ พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพร้อมที่จะรับภารกิจหน้าที่ที่จะอยู่เคียงข้างเนื้อคู่ของคุณนะ ทุกอย่างมันถูกเซตมานะคะ ในเวลาที่เหมาะสมมากๆนะ นะคะ ไม่มีอะไรให้ขยี้เลยของชาวราศีกรกฎนะคะ นานๆนะต้องบอกว่าเวลาทำนายดวงอะนะดวงรายเดือนเนี่ยชาวราศีกรกฎเหนื่อยนะ มีราศีเมษกับกรกฎพฤษภเนี่ย3ราศีเนี่ยว่าลากเลือดสุดแล้วนะคะ จะมีการสื่อสารนะคะ มีคนอยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะมาอยากมาฮิวใจคุณอยากมาช่วยเหลืออยากมารักษาคุณก็ได้นะคะหรือว่าเขาบอกว่าเขาจะมีทางเลือกมีข้อเสนอมาให้กับคุณนะคะ มาดูกันงานใหญ่มากนะคะงานใหญ่แปลว่าเขามาพร้อมกับภารกิจใหญ่ใหญ่แบบอลังการมากซึ่งการที่เขาจะฮิวคุณฮิวในเรื่องการเงินไงช่วยเหลือในสิ่งที่คุณติดขัดนะคะ เขาบอกว่าเขาเอาเรื่องราวที่ดีมาให้กับคุณและเขาเป็นรักเก่าในอดีตชาติของคุณด้วยเป็นความทรงจำเก่าๆเก่ามากอะเก่าจนจำไม่ได้นะคะคนคนนี้นะคะใจดีนะเนี่ยช่วยเรื่องเงินของคุณนะคะจะหมุนเงินแบบเหมือนเอาเงินมาวางตรงหน้าให้คุณเลยก็ได้นะบางคนนะแบบประมาณว่าคบกับเขาเถอะเป็นแฟนกับเขาเถอะอะไรเงี้ยนะคะเขาจะช่วยผ่อนรถผ่อนบ้านเขาจะช่วยปิดหนี้หรือว่า จะ support ก็ได้นะเป็นลักษณะของดวงอุปถัมภ์กันอะไรประมาณนี้แต่เหมือนหลักๆคนคนนี้จะรู้ว่าคุณมีปัญหาทางการเงินอยู่ก็ได้แล้วเขาจะ support คุณ เขาจะช่วยเหลือคุณนะเขาเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะ คนที่คุณจะได้เจอเขาเป็นคนที่ไม่เปิดใจรักใครง่ายๆมี sense ด้วยคนนี้มี sense เยอะนะคะชอบดูดวง <laughs> นะคะชอบดูดวงเพราะฉะนั้น เรื่องราวของคุณอ่ะมันจะเป็นไปได้เหรอที่เขาจะไม่ดูดวงเขาดูมาหมดแล้วนะคะเขาเช็คมาหมดแล้วแสดงว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่นะในเนี้ยมีคนแอบชอบคุณมีคนอยากสารภาพบอกรักคุณมีคนอยากยื่นข้อเสนอสิ่งดีๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะอยาก support คุณในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีค่ะของชาวราศีกรกฎนะคะต่อมานะเรามาดูกันนะคะทุกคน ดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนจ้าเป็นยังไง ก็จุดพลุเฉลิมฉลองไหม <laughs> นะคะเพราะว่าคุณรอคอยความรักครั้งนี้มานานมากคุณรออาจจะเป็นความรักแต่วัยเรียนนะวัยเรียนเรียนมหาลัยโอ้จนผมงอกแล้วอะยังไม่ได้คำว่าแฟนจากเขาเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะผมเปลี่ยนสีแล้วนะ หรือว่ามันเป็นความรักที่ คุณก็รักเดียวใจเดียวคุณก็มั่นคงของคุณมานานศึกษาดูใจกันมาอย่างถี่ถ้วนจนเกิดความรู้สึกของความมั่นใจแล้วว่าคนนี้ใช่ในการที่จะได้เป็นแฟนกันเขาบอกว่า ในความรักของชาวราศีกรกฎนะคะจะได้ตกลงปรงใจกับคนที่ศึกษาดูใจกันมายาวนานแล้วคุณก็ได้เจอคนที่ใช่ของคุณเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมาเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากเหมือนคนคนนี้เริ่มแน่ใจแล้วว่า คุณดีกับเขาจริงๆคุณ เข้ากับเขาได้ดีมากนะคะด้วยนิสัยใจคอการ support การสนับสนุนหรือว่าเป็นในเรื่องของการ sharing ทัศนคติความคิดอะไรต่างๆเหมือนเข้ากันได้ดีมากๆนะคะมันคงถึงเวลาที่เหมาะสมที่พวกคุณจะได้เริ่มต้นนะคะใช้คำว่าคู่รักกันอย่างเป็นทางการนะความรักจะราบรื่นนะคะจะมีการเดินทางร่วมกันก็ได้นะ เขาอยากจะสารภาพบอกรักกับคุณมันมหัศจรรย์มากนะไพ่สองสำรับเนี่ยนะคะเปิดเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะคะไพ่ อัศวินถือถ้วยก็ขึ้นมา2สำรับเลย8ไม้เท้าก็2สำรับนะอัศจรรย์มากทุกคนนะคะ คนคนนี้เป็นต่างชาติก็ได้นะที่คุณศึกษาดูใจอยู่เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณนะ เขาบอกว่าคนคนนี้คิดถึงคุณ ยิ่งอยู่ห่างกับคุณยิ่งคิดถึงคุณมากๆหรือว่าคุณอาจจะเคย ทะเลาะกับเขาไหมคะแล้วก็เงียบไปแล้วคนคนนี้รู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ดีกับเขามากมายคุณคือคนที่ให้ประโยชน์ให้ความสุข ให้ความซื่อสัตย์ทุกอย่างคุณคือคนที่จริงใจมากๆที่เขา ไม่สามารถที่จะให้หลุดมือไปนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานความรักเนี่ย เดือนนี้คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักนะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ใช้สถานะของการเป็นคู่รักอย่างเต็มปากนะคะบอกใครต่อใครได้เลยว่ามีแฟนแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะก็ดีมากๆเลยนะคะโอเคค่ะเรามาดูสถานะสุดท้ายความรักของคน มีคู่นะคะ ความรักครั้งนี้พวกคุณผ่านช่วงเวลากันมาเยอะนะคะจน มันเป็นจากแต่ก่อนอ่ะมันเป็นเหมือนความรักที่มันไม่มีชีวิตชีวาเลยมันเป็นความรักที่หยุดนิ่งหันหลังใส่กันเงียบใส่กัน นะคะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรในความสัมพันธ์เลยแต่ก็ไม่เลิกกันนะแต่อยู่กันอย่างนั้นอยู่แบบเงียบๆแต่มันก็น่าแปลกตรงที่ มันอาจจะช่วงเวลาที่มันนานขึ้นทั้งคู่เติบโตผ่านการศึกษาผ่านการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรต่างๆมากมายจนเกิดการตกตะกอนทางความคิดได้แล้วว่า เนี่ยคนที่มีอยู่ในชีวิตเนี่ยคือคนที่ดีมากๆนะคะจากพลังเงียบของเขาหันหลังใส่คุณเนี่ยคนคนนี้จะหันหน้ามานะคะสื่อสารกับคุณการแสดงออกหรือว่าเป็นการเดินทางมาหาคุณก็ได้ถ้าเป็นรักที่อยู่ต่างแดน นะคะหรือคุณจะได้เห็นท่าทีการแสดงออกทางความรักของเขาแบบชัดเจนมากๆว่าเขารักใส่ใจคิดถึงคุณดูแลคุณอยากดูแลนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะถูกขอแต่งงานนะคะถูกขอมั่น ถูกขอมั่นก็ได้นะหรือว่าถูกขอ แต่งงานนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นของการ เปลี่ยนสถานะในความสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นแฟนกันก็จะได้แต่งงาน แต่ถ้าคบกันแล้วเงียบเกินไปมันจะเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวเข้าหากันหาจุดตรงกลางในความสัมพันธ์จนเจอนะคะรักครั้งนี้ มันไม่มีความบาดเจ็บอะไรมันไม่ได้มีการนอกใจอะไรเพียงแต่ว่าเขาเงียบเกินอะนะเย็นชาเกินอะนะคะแต่ต่อจากเนี้ยเขาจะแสดงความรู้สึกออกมามากขึ้นนะคะ มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคนคนนี้เคยเลิกกันกับคุณไปไหมหรือว่า เขายึดติดกับบาดแผลในอดีตมากเกินไปไหมกับแฟนเก่าของเขาอะยึดติดเกินนะเป็นคนฝังใจกับความเจ็บปวด นะคะแต่ตอนนี้เขาดูเปิดใจกับคุณแล้วนะคะเขาดูเปิดใจเขาดูปลดปล่อยหรือว่าถ้าจะมีเรื่องบาดหมางจิตใจกันนะคะมันเป็นการให้อภัยกันนะปลงปล่อยวางเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเมื่อก่อนอาจจะมีคนมายุแหย่ในความสัมพันธ์นี้ทำให้พวกคุณเข้าใจผิดแล้วก็นำพามาสู่การทะเลาะกันบ่อยมากแต่ตอนนี้มันเป็นความรักที่แบบ มั่นคงนะคะรักเนี่ยหมายถึงว่า หนักแน่นขึ้นนะคะมีตรรกะเหตุผล นะคะเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันเหมือนมีตรรกะเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะมันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นค่ะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือน แห่งความสุขของชาวราศีกรกฎนะคะทุกคนโอเคค่ะแล้วก็มีทั้งหมดเท่านี้นะคะสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีกรกฎเป็นพลังงานแห่งความสุขทุกๆด้านจริงๆนะคะเป็นเดือนของการปลดล็อกทุกอย่างโดยแท้จริงแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยซึ่งมันคู่ควรกับคุณมากๆนะคะก่อนจากกันไปนะคะขออนุญาตฝากนะคะวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่า มีคนสนใจเยอะมากนะคะ ด้วยความศรัทธาส่วนตัวนะคะก็เลยนำมาให้แฟนๆได้รู้จักและอยากให้ทุกคนได้ระลึกถึง พระคุณบารมีนะคะของ พระวิสุทธิกษัตรีนะคะซึ่งเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งดวงจิตของพระองค์ท่านก็ยังคง ดูแลประชาชนชาวไทยนะคะด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงนะคะ ทำไมถึงไปเกี่ยวข้องกับท่านนะทำไมพูดถึงท่านเนื่องจากว่าสมเด็จพระนางพญาเนี่ย นะคะพระวิสุทธิกษัตรีเป็นผู้สร้างพระสมเด็จพระนางพญาขึ้นมาแล้วก็แจกจ่ายให้กับทหารในยุคที่มีศึกสงครามนะคะในโบราณนะในอดีตนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้ว สมเด็จพระนางพญาก็จะเป็นพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีพุทธคุณในด้านของความแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขจัดภัยอันตรายอะไรต่างๆนะคะในส่วนของเมตตามหานิยมแล้วก็ ในเรื่องของการหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความก้าวหน้า มีชัยชนะดุจดั่งนางพญาตามชื่อเลยนะคะ จะอยู่ที่ 399 บาทนะคะนะผ่านการปลุกเสกนะคะด้วยพระคาถา พุทธคุณขั้นสูงที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะบูชาได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นเบี้ยแก้ไอเทมนี้คนเช่าบูชาเยอะมาก เบี้ยแก้น่ะนะคะเป็นเครื่องรางในการป้องกันไสยศาสตร์ คุณไสยมนต์ดำเนื่องจากว่าแรงบันดาลใจนะก็คือดูดวงส่วนตัวให้ลูกค้าแล้วลูกค้าโดนเรื่องนี้เยอะมาก แล้วลูกค้าจะถามว่า มีวิธีการที่จะช่วยเหลือไหมนั่นนี่นะคะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนำมาให้คนได้เช่าบูชานะคะ เพื่อป้องกันตัวเองในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่มันก็มีพลังอยู่ไงคะถึงมีเนาะเพราะฉะนั้นป้องกันภัยเอาไว้ตัวนี้อยู่ที่ 399 บาทนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นจี้ท่านเทพทันใจนะคะ 399 บาทเหมือนกัน ทักมาถามรายละเอียดกับแอดมินได้นะว่าแต่ละตัวเด่นเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายสีผึ้งเนี่ย ตอนนี้สีผึ้งครัวยังมีอยู่แค่1ตัว เศรษฐีเงินล้านกับ Passion Love อะหมดอย่างนะคะ ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นเมตตามหานิยมในเวอร์ชั่นตลับพกพาแบบเล็กๆ ราคาน่ารักน่ารัก 299 บาทนะคะ เหมาะมากใครเป็นเซลล์เป็นพ่อค้าแม่ค้าออฟไลน์ออนไลน์นะคะ คุณ เนี่ยแนะนำเลยนะคะ เรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทองให้กับคุณเรียกทรัพย์ให้กับคุณนะคะ 299 บาทนะคะ เหมาะกับการค้าขายดีนะ หรือว่าทุกๆอาชีพก็ได้อยากให้ตัวเองโชคดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาเสนอนะคะ มีพร้อมส่งหมดเลยนะคะ ทักได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ